ประโยคที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คงไม่เกินจริงสำหรับผดุงเกียรติ พรหมแก้ว หนุ่มวัย 29 อดีตรปภ.ที่ขยันและมุ่งมั่นจนเดินตามความฝันสอบคัดเลือกเป็นอัยการได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก เส้นทางแห่งการฝ่าฟันของชายคนนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ม.รามคำแหงในปี 58 และเริ่มเรียนเนติบัณฑิตพร้อมกับตั้งธงที่เส้นชัยเอาไว้ว่าจะต้องเป็นพนักงานอัยการให้ได้ แต่ระหว่างทางก็เต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะเขาทั้งต้องหาทางหารายได้เลี้ยงตัวเอง และต้องหาเวลาอ่านหนังสือจำเนื้อหาทุกอย่างให้ได้เพื่อเตรียมสอบ ด้วยความที่มิ้นชอบอ่านหนังสือในมอตอนกลางคืน ทำให้ได้เห็นการทำงานของรปภ.เขาเลยปิ๊งไอเดียตัดสินใจสมัครเป็นรปภ.ประจำคณะมนุษยศาสตร์ของมราม ควบไปกับการสอบเนติบัณฑิต คือใช้เวลาตอนกลางวันพักผ่อน และทำงานกับอ่านหนังสือตอนกลางคืน
ช่วงเวลาเข้าเวรเนี่ยจะเป็นทุ่มหนึ่งนะครับก็คือจะเข้าเป็นผลัดกลางคืนทุ่มหนึ่งจนถึง7 โมงเช้าครับก็คือเราเข้าเวรเนี่ยก็จะมีเวลาตรวจสถานที่ครับแล้วก็เดินตรวจพอมันเป็นช่วงว่างอย่างเงี้ยเราก็จะได้อ่านหนังสือนะฮะ
หลังสอบเนติบัณฑิตได้ในปี 60 และสอบใบอนุญาตว่าความได้ในปีถัดมา แถมยังสอบผ่านข้อเขียนนายร้อยตำรวจพนักงานสอบสวน แต่สุดท้ายเขาก็เลือกสละสิทธิ์ เพราะคิดว่าจะทำให้ถึงเป้าหมายในการเป็นพนักงานอัยการได้ช้าลง มิ้นเลยทำงานเป็นรปภ.ต่อ หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปฝึกงานที่สำนักงานสุรพงษ์อำพันธ์ศิริรัตน์ทนายความ และศาลแพ่งมีนบุรี เพื่อสะสมประสบการณ์การว่าความให้ครบ 20 คดี ตามเกณฑ์การสอบคัดเลือกบรรจุเป็นข้าราชการอัยการ พร้อมๆกับการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบอัยการ และความพยายามของมินก็สำเร็จผล เพราะเขาสามารถสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการอัยการ ตำแหน่งอัยการผู้ช่วยได้สำเร็จในปี 65 และปัจจุบันเขาก็ทำงานเป็นข้าราชการอัยการ ตำแหน่งอัยการผู้ช่วย ประจำสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ และเรื่องราวของเขาก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในตอนนี้ เขาบอกว่าอาจมีบางคนมองว่ารปภ.เป็นงานที่ต้อยต่ำหรือมีคนดูถูกเลยไม่อยากทำ แต่สำหรับอัยการวัย 29 คนนี้ไม่คิดอย่างนั้น เพราะอาชีพนี้คืออาชีพที่ทำให้ได้มาเป็นอัยการมิ้นอย่างทุกวันนี้
งานรปภ.ก็ดีครับก็คือเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้